เดี๋ยววันนี้ผมจะพามาดูวิธีทำไก่อบโอ่งนะครับ สันคอหมูอบโอ่งนะครับ
สำหรับเครื่องปรุงที่เราใช้หมักกันนะครับ ก็มี ใบ มะกรูด ตะไคร้ กระเทียม ที่ขาดไม่ได้เลยก็คือพริกไทยครับ พริกไทยดำ ซอสหอยซีอิ๊วขาว น้ำตาลปี๊บนิดนึงนะครับส่วนในเรื่องของการหมักนะครับ ก็ใช้ระยะเวลาหมักขั้นต่ำอย่างน้อยสักสามชั่วโมง นะครับ หรือถ้าจะให้ดีก็หมักค้างคืนไว้เลย นะครับ เพื่อให้มันเข้าเนื้อ นะเวลาเรามา ย่างแล้วมันเข้าเนื้อรสชาติมันก็จะกลมกล่อมแล้วก็อร่อยขึ้นนะครับ หมักขั้นต่ำก็ประมาณสัก เอาสักสามชั่วโมงนะเป็นขั้นต่ำนะครับเรื่องของการหมัก อันนี้เราหมักมาตั้งแต่ เที่ยงวันณตอนนี้ก็ หกโมง ก็ใช้ระยะเวลาประมาณสักหกชั่วโมงนะครับสำหรับ ไก่ตัวนี้ที่เราหมัก ตอนนี้ก็ได้ที่แล้ว กำลังจะดำเนินการต่อนะ ครับเรียบร้อย อันนี้สองตัวก่อน จากนั้นก็ปิดฝาครับ
ฝานี่มันเป็นเงี้ย
ฝานี้ก็คือ modify นะครับ
เป็นพิเศษเหรอ มันทำให้ทำให้
ตุ่มนี้มันตุ่มโบราณมากประมาณสัก สามสิบปีที่แล้วนะไปรื้อมาทีนี้ฝามันหายนะครับก็เลยมีความจำเป็นต้องใช้ฝาแบบนี้ อันนี้ใช้ได้ครับเป็นอลูมิเนียม นี่
ความร้อน
กดให้แน่นนิดนึง นี่ครับ แล้วอีก สิบห้านาทีเราจะมาดูการเติมถ่านสามรอบครับได้กินแน่
สวยงาม ไก่อบโอ่ง
นี่ใส่ถ่านรอบที่สามนะครับ ก็จะเป็นประมาณนี้
หมดค่าถ่านกับค่าขายก็หมดค่าถ่านไปหลายบาทแล้ว
อืม
ไก่ยังไม่นี่เลย
นี่มันต่ำ เนี่ยถ้าตัวสูงๆอย่างเงี้ยจะพอดีเนี่ยพี่เอาอันนี้งอใส่
ใช่ อ๋อ
แต่ทีนี้ลวดเชื่อมมันไม่มี
อันนี้มันสูงไปนะเปล่าวะแต่ของพี่น้องเขาอุดเขาก็เขาก็ทำแบบนี้นะร้านพี่น้องอ่ะ
ใช่ ดูก่อนครับอันนี้ยกยกแรกที่เราเติมถ่านไป ดูครับดูหน่อยครับโอ้โหกลิ่นหอมมาแล้วดูตัวข้างล่าง
ว่ามันจะไหม้
กลับด้านกลับด้าน
เดี๋ยวกลับกลับได้เดี๋ยวกลับครับ
เอากลับด้าน
หมูได้หมา
เริ่มแดงแล้วนะ
อ่าประมาณนี้ฝั่งนี้
ไก่เกลือ
ให้มันสูง
สูงไหม
สูงเนี่ยสูง
สูงเอาออกมาก่อนแล้วใส่ขามัน
เนี่ยเนี่ยอันเนี้ยสูง
ตอนนี้นักชิมเรามารอ
ลงได้ที่สะดวก
รับประทาน เพียบ
วันนี้มาหลายเชฟ ทำกันแบบเรียบง่ายเรียบง่าย
อ่ะเป็นไรโอเค เมื่อย <laughs> เมื่อยมือ
ไป
พัดไม่ขึ้น
เชฟใหญ่เชฟใหญ่ คะแนน เราจะผัดรวม
ผัดผักรวมมาเหรอ
คือทีมงานของเรา คือจิตใจเขาเมื่อคืนจิตใจบอกว่า กินผักรวมอีก จงเล็กเมื่อรอ
ไปทำไป
บ่มี บ้านบ้านอาเซเขานั้น มันเฮ้ยโอ้ไก่ไก่ครับไก่
ไก่เป็นไงมั่ง โอ้ย
ไอ้ตัวนั้นน่าออก
ไฟแรงเกิน
ฝามันปิดแล้วมันปิดลมมันเข้า
ไอ้เนี่ยได้แล้วอันนี้
โอ้ยเนี่ยสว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 ย ก็ถือว่าสวยอยู่
ตัวไหนอะ
ไม่ ไม่ขอบไม่เฉย ไก่ สุกปะ หมดไปครึ่งตัวแล้วฮะ ร้อนว่ะ
ดูก่อนลองชิมก่อน
อร่อยนะ ร้อนร้อน
เดี๋ยวเอาไปให้เจ๊
อืม นี่คือสภาพหนังนะฮะ เดี๋ยวผมจะชิมก่อนเลยนะฮะ
กรอบ
หนังไก่ฮะหนังไก่ตัวนี้
กรอบนอกนุ่มใน
อืมขาวแง่เลย หนังไก่ที่เราได้มานะครับ เราจะรับประทานก่อนเลยนะฮะ
โอ้โห เราไม่อยู่ที่อุณหภูมิอุณหภูมิ
อร่อย
หมูนี่เรื่อง
ตอนนี้เรากำลังทำ
หมูอบโอ่งหมู
คอหมูนะฮะ
อ่า
อบโอ่ง
หมูอบโอ่งอีกรอบนึงครับ
พ่อหมูมาเองเลยนะครับ
ข้อหมู
พ่อ พ่อหมูก็มาเองเลย
อันนี้ใส่หม้อรวมเลยไหม เอาอย่างนี้ไหม
โลนึงกันนะ
เชฟซันนะฮะเชฟซัน นี่ทำอะไร
ลวนลวนลวน
รวนอะไร
อายะอัพก็สารเหนือเขาเรียกอายะอัพก็
เอาเยอะ
ตะวันออกเขาจะไอ้นี่ แหลกแรกกันแหลก
อืม
แหลกไม่ได้ก็ลองแหลก ที่ระวังแก้วเบียร์
อันนี้ไม่ใช่งานบวชหรืองานอะไรนะฮะ งานกินกันธรรมดานี่แหละ สรรหากินกันครับ
แล้วฉันเอาจานยาวมาก็ได้ ไก่เอาจานยาวมาได้ครับ
รอ
เพราะว่าเดี๋ยวมันจะมี
ผัดผัก
อันนี้รอบหนึ่ง
นี่ก็ลวนอะไรอยู่ไม่รู้ หม่อมมาเองเลยฮะหม่อมถนัดแดกมาเองนะฮะ
หม่ำธนเดก
อืม หม่อมทำเองเลยครับ
มาดิหนูผักเนี่ยอันนึง
โอเคแล้วก็ไว้ต่อเลย
อันนี้อันนี้ใส่ยัง
เปิดหรือยัง
เดี๋ยว
เปิดหรือยัง เปิดหรือยัง
ยังไม่ได้เปิดเหรอ
มีเยอะครับมีเยอะ
ยังไม่ได้เปิดเหรอ
มีเยอะครับมีเยอะ ไม่ต้องหัวเราะคุณยูทูบคุณ อร่อยโคตรอร่อยโคตร
น้ำจิ้มน้ำจิ้ม
น้ำจิ้มมะขามนะครับมะขามเปียก
จะแจ่วไหมแจ่ว
เค็มจริงอ่ะ
แจ๋วเลยครับลูกพี่
กินก่อน
ยอดแจ๋วเลยครับลูกพี่
กินก่อน
ยอดแจ๋วเลยครับลูกพี่
กินก่อน
ยอด
เป็นไง
อร่อยครับอร่อย แดกได้ก็แดกแดกไม่ได้ไม่ต้องแดก
กระเทียมเยอะโอ้โหเริ่มเลย
ยกเข้าปากได้บ่อย
ร้อน จะบ่อยเก็บ ดวนตีนครับดวนตีน
ลงตีน เอาตีนเอาตีนลงไปโหลด
แม่งใหญ่กว่าหน้ากูอีก
ทำเลยเด็กไอ้ด้วย
เล็กเล็กแกะ
อันนี้คือสันคอหมูย่างไม่ อันนี้คือสันคอหมูอบโอ่งนะครับ เราเติมไฟไปอีกรอบนึงนะฮะดูดิดูดิว่าสีหมูเป็นยังไงครับ อันนี้คือสันคอหมูอบโอ่งนะฮะ
แต่จะทำให้เป็นแบบ
โอ้ย
แบบแบบมีเดียมนะครับ เราจะทำแบบ
อ๋อเราเอาแบบมีเดียมเหรอใช่กันนะโอ้นี่สีโอเคเลย อย่างนี้ใช้ได้เลย โดยเชฟจีนะครับมา สันคอหมูอบโอ่ง รอบหนึ่ง อ่ะเร็วๆเฮ้ยเขารอแดกกันอยู่ อันนี้เป็นของแถมจากเชฟจีนะครับ สันคอหมูอบโอ่ง อีกหนึ่งเมนูนะฮะ
คลิปหน้าเตรียมเลยฮะกดกระดิ่งกด subscribe รอเลยครับ
น่าจะเป็นเป็ด
เป็ดอบโอ่ง แล้วจะมี ค้างคาวแม่ไก่อบโอ่ง
เฮ้ยไม่เอาข้าวแม่ไก่
สุดยอด
โควิดหรือเปล่า
กำลังกำลังนี่ เอา เอาลง
นี่คือ
ขอจานนะครับขอจานหน่อย
สันคออ้าวขอจานหน่อยดิสันคอมาแล้ว ขอจานหน่อยขอจานหน่อย จานมาจานมาจานมา
พอมันกรอบมากนะ นะครับดู
เราก็จะได้กินลงเขียงนี่แหละ
มันจะสุกเกินครับสุกเกินแม่งแข็ง
พอสุก
เกิดกับเขียงเลย
มีเดียมแรเลยเนี่ย
เยี่ยมวะ
รู้มันหอมดี แรกไม่เห็นกินเลยอ่ะ